ก็ไม่มีอะไรต่างกันเลย เวลามัน ขึ้นแล้วมันมองเห็นมันมันสุดแล้ว บอกกล้าบอกไข่ มาเป้ารุ่นน้อง ไลฟ์สดเด้อไลฟ์สดเด้อไลฟ์สดเรา
ไลฟ์สดเดินเลย
ถึงมันไม่รอมันก็กลัวเหมือนกันเนาะ
อะไรไม่ไป
อ่ะนึกว่าให้ทางนู้น
ให้ไปไหน ไม่อยากขึ้นไปหรอกอยู่คนเดียวนั่นแหละ
จะไม่กินเนี้ยไหน
คืนนี้ พบกับ เดี๋ยวมีเตรียมเตรียมแต่คุยตีพ่อ
เรียกไหม
แต่คุย รอ
หนาวเนาะ
เอ๊ะตุตุคลุมตุคลุม ยุงเยอะวันนี้ยุงเยอะไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะยุงเยอะเอ้า ไอ้ไอ้ยุงมันชอบไปตอม ไอ้เหมือนไม่รู้นะ ทำอะไรไว้หลักฐานของจริง เอ้โป๊ะ เปลี่ยนแล้วมันจะไม่ตรงบ้านเสร็จ
ไปเอา โอ้อะไรวะ เฮ้ยตู้นี่มันหนักจังวะ
ไม้เก่า
ไม้โอ๊ก ไม้โอ๊ก
เอาเลยไม่ถูกอีก เละแน่นอน
คนนั้นมาแต่มาพี่คน อีกคน ตามพอแล้วมา อ๋อ
โอ้ขึ้นไปทำไม แรงแรงกระเทือบไม่มีนะ
มีแรงแล้วหมดแรงแล้ว
ตาตามมาตา พอแล้ว อะไรอีก อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่เราเคยลืมไปอี
เป็นคนเป็นคนเป็นคนดีมากเลย
ครับคนดีอยู่เหมือนกัน ลงตรงสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าไงกันนะ
คืนนี้พบกับเรนตัวจริงเสียง ร้อยโฆษณาด้วยเลย แสดงบ้านค้าโฆษณาคนจริง โฆษณาเป็นไง โฆษณาพวกนี้ เรื่องราคาโฆษณา ก็ได้ช่วงนี้ทำงานดีก็
กินเหล้าอย่าให้มันกินเยอะนะ เรื่องทำงานดีนะเดี๋ยวพาไปกินเหล้า <laughs> ว่าแต่ตัว ยิงยาเร่งเราเราชอบใหญ่เลย
ไปไหนครับ ทำไมเกิบไม่ใส่
มาดูระดับธงนะ
อ๋อ
หาตัวยาว นี่ธงสลอ หนึ่งสองสามตัวที่สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไอ้ชาชานุ่มไปนั่น ชานุ่มไปนั่น
ฮะ
ชานุ่มไปไหนนั่นหลังรถเจ้านั่น
ฮะ
ชานุ่มไปไหน
ชานมพิรุธ ทำไม
สายมันอยากกินนะ
ถามพิรุธของพิรุธใช่ไหม หลังรถ ชานมกับพิรุธ
เดี๋ยวให้
<laughs> เอ๊ะสองสามไม่ติด น่ะเห็นไหมมันไม่เท่ากันเนี่ยไม่นับไงหนึ่งสองสามเนี่ยจะได้เท่ากัน
ไลฟ์สด ระวังเรื่องเมียเองเปิดในเว็บนี่ไลฟ์สดอยู่นะ ระวังไว้เด้อคือเรื่อง
แต่ก็ไม่ทายตอนตะข้าวกับผมเด้อ
เสียชื่อเสียงหมด ทำไมไม่ได้
ไม่เรียนไม่เรียนอย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้น
มันไม่
ฮะ
อย่าขึ้น
เขาก็เลย
อย่าขึ้น
โอเคโอเค ตอนนี้เราพาท่านผู้ชมมายังยังยังสนามเสนายัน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 
ไม่รู้ใครมาตัดได้ไหม อ๋อฟ้าปอเหรอ
เหมือนจะเหงา
อ๋อฟ้าปอ
เอเหมือนจะเหงา
ด้านล่างเลยแต่ว่า
ไปจึงไหนไปจึงไหน
เหงาเหงา อันนั้นแค่ปลาเฉย
ปิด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 ให้แม่งตุรุตุรุเฉย
ปิดมันไว้ก่อน
พวกแพ้ชัดมาเลยตุรุตุรุ
นี่แหละพวกพวกลัน
งูฉลาม
นั่นเห็นไหมนับหนึ่งสองสามเป๊ะ เมื่อกี้ไม่นับกึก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 อยู่
ผมอยากเรียนรู้
หนึ่งสองสามหน้าปีระไปเตาลง
ออกสีสวยไหม ใครกำลังออกสีสวย
สวย
เพราะว่าสีดำ
สีดำต้องเปลี่ยนนี่สีดำ
สีดำมันผิด
ไม่งั้นเอาเอาขอบขาวนี่ก็ได้ ขอบขาวตัวอะไรเนี่ย มันจะเด่นขึ้น
ตอนแรกผมมาเสียแต่เสื้อสีส้มสวยพี่เลยมันเลยสวยมากนี่เป็นเนื้อแต่เป็นสีส้ม
ขออนุญาตให้ให้โปรโมทเสื้อนะครับพี่เรียน
อ้าวครับพี่เรนมิสิกหอมซ้ำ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 
คืนนี้พบพี่เรียน
ตัวตัววีไหนนี่เวอร์ชันไหนนี่
อันนี้เวอร์ชันในไลฟ์สดผม ตามไม่ทันไง
<laughs> ไม่ใช่ สีเขียวนี่เวอร์ชันไหน
อันนี้เวอร์ชันใหม่ครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ ติดตามนะครับทาง YouTube ช่องจอมและช่องสงัน
กันต่อเลย
เมื่อกี้แฟนกำลังกดช่อง YouTube เลยกดผิดเลย
หาไม่เจอแล้ว
ยูทูบโดนระงับแล้ว
ว่าไงพี่ฝนว่าไง
ครับ
เอาตะเกียบกัน
เลย
ทีมงานเขาตึกกันกินน้ำกินท่าแล้วเป็นลมเป็นแรง
เป็นลมเป็นแรง
ถ้ารู้ว่าถ้าเมียผมรู้นะว่าผมทำงานหนักขนาดนี้เนี่ยเมียดีใจ
หาได้ไหม ครับใช่ครับ
ผมรักครอบครัวนะไม่ใช่ผมคน
อยาก อยาก อยากคนจุดรัดอย่างนะอมอมเลยกันสัตว์
อยากมีอยากมีเรื่องกับคนเสื้อลายนั่นน่ะ
กินเยอะอย่างนะ
มาเร็ว
ไปแล้ว
ไอ้เสื้อลายไอ้เสื้อลายถุงมือเขียวไหนจริงออกมาเลย
หาอะไรสดหาอะไรสด
รัวรัวรัว ไลฟ์สด ตัวนี้ตัวนี้เอาแน่ๆครับ ใจจะขาดแล้ว ใจจะขาด เอาเติมมัน ระวังมือหัก จับศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
บอกรถหน่อยครับบอกรถหน่อยพี่เดน
อยู่เชียงรายจังหวัด
ถอยมาถอยมา
ยิงกลาง เออ
ยังไม่หมดเลย
กลางลงก่อน
ก็ถ่ายมาได้ไหม
ไป การตั้งกันเลยไปแปลนะ
รูปพี่ฝนข้างลำโพงเมื่อวานนะสวยมากเลยไปยืนข้างลำโพงแล้วเห็นทางลำโพงเห็นทางพี่ฝนเสื้อลายสวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็จะเป็นผมใส่รูปหน้าปกเลยสวยจริงเพราะมันเห็นเต็มไปใน
อืมโอ้ยตอนที่แกเรียงสายอ่ะ
เออจะเดินมามันมีสองรูปรูปนึง
ใช่
ตรงกลางรูปตรงกลาง สวย
ไม่รู้รูปไหนสวยผมก็กดกดไปงั้น
อืม
เดี๋ยวก็ไปเรียกเอา
แต่ว่ารายละเอียด
ยังไม่ส่งให้พี่เรียนเลยรูปอ่ะรูปที่มีแสงส่องจักรเละ อย่างที่
แสงสุดท้ายไม่ใช่แสงสุดท้ายนี่หว่า
ตอนขึ้น
แสงจักรเร
ตอนขึ้นขยายอ่ะ
เดี๋ยว ไม่ต้องยกฝั่งนู้นไม่ต้องยกฝั่งนู้นก็ได้อยู่
จะปล่อย
ไอ้เมื่อไอ้เมื่อสเลงเด้อ วันนี้ท่านจะได้ฟังเสียงในฟิล์ม
พี่คมถือหน่อย
จากสุรินทร์
ถือไว้ถือไว้
อ่าสวัสดีฮะ มันคือหมุนวะ
อ้าวมันก็ม้วนน่ะเนาะ
ใช่พวกคนคนสบายเกินแบบนี้เลย นอนนอนนอนอย่างนั้นเลย
ช่วงนี้มันใครฮอตเท่ากับพี่ฝนแล้ว
นอนอย่างนั้นเลยสบายเกิน
ผมได้หมดอะครับ
แบบมันโค้งแบบจอเรดาร์เหมือนในโฆษณาเลย
เฮ้ยนั่น เอาต้องแข็ง พอได้แชร์ไว้ก่อน
นอนเท่เนาะ
วิ่ง
จะไป ดึงจะกลางกันเนี่ย ครับนี่ไงเม้นเหรอ ตู้ใหม่ในสองตัว ไม่เป็นไรผมไม่ได้ยก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยไม่ต้องสิบสี่ใบเลย เออ
เร็ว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 
อะไร
รักเสียบไฟ
รักหายรักหายเหรอครับ